สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับสดแต่เช้าพบกันอีกครั้งนะครับด้วยความยินดีครับ วันนี้สดแต่เช้ามาถึงพี่น้องในตอนที่ชื่อว่าอย่าสักแต่รับพระคุณ2 โครินธ์บทที่6ข้อ1บอกว่าในเมื่อเราทำงานร่วมกันกับพระคริสต์แล้ว เราจึงวิงวอนท่านว่าอย่าสักแต่รับพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น As God's co-workers, we urge you not to receive God's grace in vain. พี่น้องครับอย่าให้เราสักแต่รับพระคุณของพระเจ้าแล้วไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรกลับคืนมา พี่น้องครับอย่าให้เราสักแต่รับพระเมตตากรุณาของพ่อแม่แล้วก็ไม่ได้ซาบซึ้งอะไรออกมา อย่าให้เรารับการช่วยเหลือ จากผู้อื่นแต่ไม่มีแม้แต่คำขอบคุณสำหรับคนเหล่านั้น พี่น้องครับอย่าให้เราทั้งหลายรับการเลี้ยงดูจากพี่เลี้ยงฝ่ายจิตวิญญาณของเราและไม่มีแม้แต่คำชื่นชม อย่าให้เราได้รับฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าแล้ว ไม่เห็นคุณค่า แล้วก็ทิ้งมันไป พี่น้องครับ อาจารย์เปาโลเนี่ยท่านประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนมากมายด้วยการขยันหมั่นเพียรเสียสละ แต่น่าเสียดายนะครับ มีคน จำนวนหนึ่ง ที่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ได้ซาบซึ้งในความสำคัญหรือความเร่งด่วน ในการที่จะรับข่าวประเสริฐนั้นหรือตอบสนองต่อข่าวประเสริฐอันนั้น หรือบางคนก็เฉยช้า ไม่ได้ตระหนกที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐได้ซ้ำ พี่น้องครับเราควรทำยังไงครับ เราควรที่จะ ซาบซึ้งในความมุ่งมั่นและอดทนที่อาจารย์เปาโลเนี่ยทำให้เห็นเป็นตัวอย่างในหลายเรื่องหรือว่ายิ่งเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับเราควรจะชื่นชมและเอาจริงเอาจังในการประกาศข่าวประเสริฐ ของเราแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับชื่นชมการประกาศข่าวประเสริฐที่อาจารย์เปาโลทำเป็นแบบอย่าง พี่น้องครับเราควรทำอะไรครับเราควรขอบคุณในการเสียสละและการส่งต่อข่าวประเสริฐนะครับของอาจารย์เปาโลและหลายๆคนที่ได้ส่งต่อมาเป็นตัวอย่าง เราควรที่จะทำตามแบบอย่างของอาจารย์เปาโลและพี่น้องคนอื่นๆที่ร้อนรนในการประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับ เราควรต้องเรียนรู้บทเรียนเหล่านั้นและทำไงครับยืนหยัดรับมือกับการถูกปฏิเสธรับมือกับการถูกต่อต้าน รับมือกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ รับมือกับการถูกใส่ร้ายป้ายสีรับมือกับการถูกกล่าวหารับมือกับการถูกโจมตีรับมือกับการถูกทำร้าย ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยกายนะครับรองครับเราควรทำไงครับเราควรยืนหยัดในภารกิจของเราตามที่พระเจ้ามอบหมายให้เรา จะสักแต่รับพระคุณพระเจ้านะครับเราต้องไม่ถอดใจครับไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาใดๆที่ขวางกั้น เราจะต้องทำอะไรครับระมัดระวังครับป้องกันไม่บึงผู้ใดเผยแพร่คำสอนเท็จหรือคำสอนเทียมรบกวนนะครับพระกายของพระคริสต์เราต้องระมัดระวังครับพิสูจน์ความเชื่อของเราด้วยความเชื่อฟังและความซื่อสัตย์ เราต้องเผชิญกับทุกสิ่งและทุกคนนะครับด้วยชัยชนะอย่างงดงามที่มาจากพระเจ้า เราต้องปกป้องครับคุ้มครองและหนุนใจ คนหน้าที่ประกาศข่าวดีอย่างถูกต้องครับ เราจะต้องทำอะไรครับร่วมมือกับพระเจ้า และพร้อมให้พระองค์ใช้เราในการทำหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐด้วย นะครับเราควรทำอะไรต่อครับเราควรที่จะเตือนสติตนเองเสมอ ว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานของพระเจ้า เราเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกับคนของพระเจ้าทั่วไปในโลก เราควรประพฤติตนให้สมกับ เป็นทีมงานของพระเจ้า เราควร ทำและไม่ควรทำบางอย่าง ที่เป็นเหตุทำให้บางคนปฏิเสธที่จะรับข่าวประเสริฐ หรือเชื่อในพระเจ้า วันนี้ต้องหยุดสักครู่หนึ่งตรงนี้ เพราะบางครั้งในขณะที่เราเร่งรีบเร่งร้อนที่คนอยากจะมาเชื่อพระเจ้าแต่วิธีพูดของเราการกระทำของเรา พฤติกรรมของเรานิสัยของเราทำให้คนเขาไม่อยากจะเชื่อพระเจ้าอันตรายมากนะครับ ถ้าใครเนี่ย ไม่ไปประกาศนะคนอื่นไม่เชื่อก็แค่นั้นเองครับ แต่พอเราไปประกาศกับเขาแล้วเนี่ยด้วยนิสัยของเราท่าทีของเราพฤติกรรมของเราเนี่ยยิ่งเรายิ่งพูดเขายิ่งไม่อยากจะเชื่อพระเจ้าเลยครับอันนี้หนักกว่าไม่ประกาศเลยครับ คนไม่ประกาศข่าวประเสริฐนี่ไม่สมควรนะครับสักแต่พระคุณแล้วไม่ประกาศแต่พวกที่สักแต่ประกาศเนี่ย แล้วทำลายพระคุณของพระเจ้าก็ไม่ดีนะครับอย่าทำเช่นนั้นเลยนะครับกลับไปครั้งหนึ่งก็คือว่า เราต้องไม่ควรคิด พูดหรือทำสิ่งใดที่สร้างความเสื่อมเสียต่อพระนามหรือพระเกียรติของพระเจ้า เราจะต้อง ร่วมงานกับพระเยซูคริสต์และคนของพระองค์เนี่ยจนกว่าจะสำเร็จตามพระประสงค์และพระทัยของพระองค์ เราทั้งหลายนะครับควรจะเริ่มต้นด้วยพระคุณ และควรจะจบลงด้วยพระคุณ ในการรับใช้พระเจ้าอย่าให้เราเริ่มต้นด้วยพระคุณ เริ่มต้นด้วยความเชื่อจบลงด้วยเนื้อหนังอัตตาอย่างนี้ไม่ดีนะครับเราควรจะเริ่มด้วยพระคุณและจบที่พระคุณอย่าหวั่นไหวเมื่อเราเจอปัญหา พี่น้องเห็นด้วยกับคำพูดของท่านอาจารย์มาร์ตินจอยรอยโจหรือเปล่าที่ท่านกล่าวว่า ทุกๆสิ่งในชีวิต ของคริสเตียน ล้วนมาจากพระคุณตั้งแต่ต้น จนถึงบั้นปลาย พี่น้องครับถ้าเราเข้าใจว่าชีวิตเราเริ่มต้นจากพระคุณ ดำเนินอยู่ในพระคุณ จบลงในพระคุณเราไม่เหลืออะไรต้องกังวลหรือกลัว ถ้าเราเริ่มต้นด้วยพระคุณดำเนินด้วยพระคุณจบด้วยพระคุณแล้วมันก็ทำอะไรบางอย่างนะครับที่ทำลายพระคุณของพระเจ้าในชีวิตเราทั้งหลาย แน่นอนครับ ขอเราทั้งหลาย รับคำเตือนสติครับขอให้เรารับ และยึดมั่นในพระคุณของพระเจ้าในทุกย่างก้าวชีวิตของเรา ขอให้เราอย่าปล่อยตัวให้สิ่งใด หรือคนใด รวมทั้งตัวเองด้วยครับมาทำให้เราสักแต่รับพระคุณของพระเจ้า และไม่เพียงพอนะครับบางคน ยังเอาพระคุณพระเจ้าไปย่ำยีอีก ทำให้เสียของทำให้เสียพระพรของพระเจ้าอย่างไม่สมควร พี่น้องครับ ให้เราทั้งหลายมาร่วมมือกันเป็นผู้ร่วมงานของพระเจ้า และกับพี่น้องคนอื่นๆในการส่งต่อ ข่าวประเสริฐ ส่งต่อความรัก ความเชื่อความหวัง และส่งต่อพระคุณของพระเจ้าให้กับคนทั้งปวง จะดีไหมครับขอบคุณพระพรครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมด้วยการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขออวยพร